สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ขุสุคนครับพ่อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มามามาอยู่ครัวน้องสาวคือเก่าเอ้าหันมาทางพี่พี่น้อง มามื้อนี้ต้มปลาค้อพี่น้องต้มปลาค้อพี่เรียบร้อยพี่น้องเอ้าต้มปลาค้อสะเดาดิน หรือว่าผักแกนขมหรือว่าผักดังขมนี่แหละเนี่ยใส่กับบักกอกนำพี่วัตถุดิบโอ้หลายครับพี่น้องใส่กับตำหมกหุ่งมาน้ำเดือดแล้วพี่น้อง <laughs> ต้มน้ำจนเดือดเบิดแล้ว <laughs> ใส่อิหยังนี่หน่อไม้บ่โอ้ย
มา
<laughs> หัวจิงไข่พี่น้องหัวจิงไข่อ่าใส่หัวจิงไข่ลงไปนะครับอ่าเอาบักกอกลงไปก่อนครับพี่น้องบักกอกป่าครับนี่ช่วงนี้กำลังมีหลายหม่องหลายบ่อนเพิ่นต้องการเท่เด้ครับตอนนี้บักกอกป่าบักกอกโคกบักกอกป่า
ต้มใส่บักกอก
ต้มใส่บักกอกนะครับใส่เบิดบ่มันสิบ่เปรี้ยวแห้งเด้มันสิออกหวานๆฝาดๆส้มๆจังใดแหละจักสิว่าจังใดเว้าบ่ถูกพี่น้องอ่า
ส้มๆหวานๆ
เอาใส่ไปก่อนครับให้มันส้มๆมันหวานบัดที่นี่มันสิมาตัดกันกับอันนี้พี่น้องผักดังขมหรือว่าผักแกนขมนี่แหละเอานี่โอ้คืองามเลยยุบตำหุงก็คักเด้นี่อ่าปลาค้อนี่เฮาคือเฮาสับแล้วนะครับสับแล้วเฮาไปไปล้างข้าวจักหน่อยนะครับวิธีการของแต่ละคนก็สิบ่คือกันนะครับกระแตน้อยว่าเอาไปหยังก็น้ำส้มสายชู
ล้างน้ำส้มสายชู
อ่าล้างน้ำส้มสายชูนะครับพี่น้องอ่าเป็นเคล็ดลับของเพิ่นให้มันให้มันบ่คาวจักหน่อยนะครับเอาไปซาวๆน้ำส้มสายชูจักหน่อย
ปรุงก่อน
ปรุงก่อนครับพี่น้องเอาปลาลงเฮาบ่คนเด้ถ้าคนมันเป็นหยัง
คาว
คาวเออปรุงด้วยน้ำปลาแดกกับชูรสใส่เครื่องใส่หยังเรียบร้อยครับพี่น้องสุดท้ายเฮาจังเอาปลาลงแล้วก็เอาผักผักแกนขมผักดังขมลงหรือว่าเฮามีต้นหอมต้นหยังก็เอาลงนะครับตำบักหุ่งพร้อมแล้วมื้อนี้พี่หุ่งยำไปเรียบร้อยยำหรือว่าสับเอื้อนบ่คือกันอุ้ยซ้ำน้ำขนาดหุ่งอืมอืมผักก็เลยผักกรอบๆเอาเบิ่งอืมวนไปวนมาแล้วอยู่ครัวน้องสาวคือเก่าครับพี่น้องเป็นจังไดโอ้ยกินบักกอกมาหอมห่วยๆเลยพี่น้องโอ้แนวนี้มันต้องไปกินอยู่ทุ่งนาคือแตะกี้เนาะเอาลงบ่
เตรียมปลาลง
โอ้ซิมได้เมนูนี่กระแตน้อยซิมได้พี่น้อง
บักพริกบ่มีพอหน่วย
เออพริกบ่มีพอหน่วยบ่ได้ใส่พริกบ่
บ่ได้ใส่บักพริก
เออบ่ได้ใส่พริกบ่ซูมลงไปดอกพี่น้องเดี๋ยวมันสิว่าอิหยังก็อ่าเป็นการทรมานสัตว์เพิ่นว่า <laughs> เอาให้มาเบิ่งทางผีก่อน สวนใหญ่ เดี๋ยวสิพาไปเลาะอยู่พี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ เอาไว้ก่อนนะครับ เอาไว้ก่อน โอ้ให้มันงามก่อนนะก่อน หรือว่าสิไปส้มสวนบ่าวท้าวก่อน บ่าวท้าวปลูกบักถั่วบักแตงบักพริกเด้อพี่น้อง เอาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งดอก โอ้พูดนะ
ปิดฝาไว้ก่อนนะ
ปิดฝาไปก่อน บ่แม่นต้มไข่เด้นี่
แห <laughs>
<laughs> เม็ดบักกอก พี่เมนู เมนูหอยๆพี่น้อง เบิ่งหน่วยหอยหน่วยหอยเบิ่งที่พี่น้อง ออม ออมจูบจูดจูดโลด เอ้า แม้แต่หอยจูบอยู่ในตมเขายังงมมาจูบ เอ้า นี่ละตำหุ่งถ่าบ่ คือจังตำเนาะ
ตำกัน
ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแต่ต้มปลาค้อนี่ล่ะตำหุ่งเพราะว่าเห็นดูแล้ว อ่าเห็นดูแล้วตำหุ่ง ใส่ต้นหอมนำ อืม
หอมหอมบัว
หอมบัวหรือว่าต้นหอมนะครับ เอา ใส่อยู่บ่อันนี้
อืม
มะเขือพนมมือนี่
ใส่น้ำก็ได้
เออมะเขือเทศมีสีสันจักหน่อยเพิ่นว่า แต่ว่าปลาค้อนี่มันมันตัวบ่ตัวบ่ใหญ่มันสิบ่เหิงดอก คราวเดียว น่าจะบ่ดน ดนแปลว่าเหิงเหิงแปลว่าดน ดนแปลว่านานนานแปลว่าเหิง นี่กำลังกำลังฟดพี่น้องเอ้ย ถ้าใส่มดแดงก็สิไปอีกรสชาติหนึ่งเด้อพี่น้องอ่าใส่มดแดงก็ได้ จั่งใดทางนี้
ใส่ไปน้ำกันนะ
เอาหยังอ๋อเขือเทศเขือเทศ เขือเทศใส่น้ำจักหน่อยครับพี่น้องใส่เลย
ใส่เลยนะ
เออเฮาบ่ได้คนเด้อ่า เอาเดี๋ยวถ่าจักคราวพี่น้อง อ้าวมาเบิ่งดูพี่น้องปลาไว้จักคราวเป็นจั่งใด โอ้พุ่นน่ะเอ้ยฟดบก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 เลย บ้าเอาผักสะเดามาลงมา มากระแตมา ผักสะเดาดินมาลง พี่
เดี๋ยว
สิส้มไปลอยแล้วก็สิขมอำลำจักหน่อยเด้พี่น้องนี่
อุ้ยใส่อันนี้ก่อนใส่นี้ก่อน
เออใส่ต้นหอมก่อน ใส่ลงไปครับแนวใดมันสิหอมสิแซ่บ นี่ละ
โปะเลย
นั่น โผไปเลย ซิมแล้วบ่เบิ่งเบิ่งซิมนะ ซิมเบิ่งอีกดูบ่แม่นมันเค็มแล้วบ่จัก นี่
โปะเลย อ้าว
นี่บ่ได้คนเด้
ชิมดูบาดเนี่ย
เบิ่ง อื้อกลิ่นผักด่างขมมาเลย อืม อืม อืมสีส้มๆสีขมๆโอ้ยพอดีเลย พอดีเอาเอาปิดฝาไว้จักหน่อย เอา พี่ทั้งพี่กำลังตำบักพริก ตำบักพริกสิตำหุ่งครับพี่น้องโอ้ฟูมินตำก็ได้อ่ะจักหน่อยไปแซ่บๆนำกันกับบ่าวท้าวครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องวงไปสู่ขุสุคนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้องมาเรียบร้อยแล้วครับ ต้มปลาค้อสะเดาดินนะครับหรือว่า ต้มปลาช่อน อีหยังล่ะ <laughs> แก่นขม <laughs> โอ้ยมายังฮ้อนๆอยู่พี่น้องเอาเอาน้ำใส่บ่หลายพี่เอาหม้อมานำพี่วางอยู่ข้างๆพี่มามาใส่กับตำบักหุ่งกับผักกรอบคือเอาโอ้มื้อนี้คือสร้างมีลมมื้อนี้ว่าบ่มันสิหนาวมาอีกบ่เนาะบัดนี้เนาะเอาอย่ามันขอแต่ว่าปรับร่างกายให้ให้ทันครับพี่น้องอืมลมแห้งกันมาจักหน่อยโอ้ตำบักหุ่งก็ใส่บักกวกโอ้ยแซ่บเสียวหอมอืมหอมด้วยเนาะอืมอ้าวโอ้ลมจวดดีขนาดนั้นอืมจับไปก่อนมันจะปิวใส่หน้าพี่น้องเห็นสามอันนี่บ่มันไข่เด้อพี่น้องในบักกวก <laughs> ในบักกวกเม็ดบักกวกอืมอืมอืมเอาออกก่อนพี่น้องสิเข้าใจผิดว่าไข่ <laughs> อืมอืมการอ๋อการมานอนถ่าอยู่เอาเดี๋ยวจังให้การกินน้ำพี่น้องผักด่างขมต้มแล้วใบมันก็สิอ่อนยวบหยาบลงเหลือแต่กลางขมอำลำเลยเอามือคมไว้ว่าอย่างนี้พี่น้องย่านผัก <laughs> ย่านผักปิวลมแห้งลมแห้งอืมเกลือบักกวกอืมนี่พี่น้องอาหารบ้านเฮา ตุ่มโฮมกันกินยามยามแลง ลงหนอง ต้มข้างหนองโลดโอ้ เว้ามาเนาะ คิดฮอดบรรยากาศเก่าๆพี่น้อง อืมเนาะ เอากัน อืมกินนำกันกินนำกัน มากินข้าวนำซุมื้อซุมื้อตั่ว เอากินเนื้อนำ เพียง ยุบใส่จักหน่อยโอ้ยขมอ่ำหล่ำพี่น้อง พู้นน่ะ อ่อมใส่ <coughs> อ่อมใส่บักหอยก็แซ่บ ลองเบิ่งบ่จักมื้อ อ่อมใส่บักหอย อื้อ ดุยจักหน่อย อืม พี่ใส่สุดใส่สุด ใส่ตรงไปไสน้อ <laughs> ลุยก่อนพี่น้องลุยก่อน เนื้อออกสีพลอยๆหวานๆจังหน่อยอืมอืมน้ำมันสดกันจังเนาะเบิ่งพี่น้องอืมหวดเจ้าของอือโอ้ยขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้ออืมใส่น้ำมาสดน้ำกันหน่อยอืมตรงไว้นี่แหละเนาะกินผู้เดียวดอก <laughs> อืมเป็นหนุ่มเป็นใหญ่เพี้ยใส่น้ำมันใส่มันอีหลีโอ้ยสุดซ้ำนี่วะ <laughs> อืมพอได้กรุบๆจังหน่อยอืมพี่น้องไปเห็นเอากะโอ้บ่าวท้าวก็มาจ่มให้พี่น้องฟังซุมื้อซุมื้อขอบบุญขอบคุณนะครับพี่น้องที่แจ้งข่าวแจ้งข่าวนะครับบ่าวท้าวบ่มีกลุ่มนะครับบ่าวท้าวบ่มีกลุ่มใน Facebook Fanpage เด้อพี่น้องเด้อกลุ่มนี่หมายความว่าเขาเอิ้นจังไดมันก็คล้ายๆเพจแหละพี่น้องเฮ็ดแล้วก็เอานั่นเอานี่ไปโพสต์บ่าวบ่บ่ของบ่าวท้าวเด้อใช้ภาษาเบิ่งใช้ภาษาอันมันคือแปลจาก Google Translate น่ะยังบ่หยุดอยู่พี่น้องบ่หยุดกะแล้วแต่เดี๋ยวบ่าวท้าวจัดให้พี่น้อง <laughs> เคยเข้าไปเบิ่งพี่น้องแฟนคลับเพิ่นก็ว่ามันบ่าวท้าวล่ะ เพิ่นก็คอมเมนต์ไปแม้แต่คอมเมนต์เพิ่นก็ยังบ่ตอบเนาะ พี่น้องเพิ่นว่าอื้อ บางท่านเด้ <laughs> บ่าวท้าวก็งง จะมันยิงเนาะว่าซั่นถามไปก็บ่ตอบอ้าว <laughs> ที่เว้านี่ก็บ่แม่นว่าเจ้าของดังเลิศเลอเพอร์เฟกต์ดอกพี่น้อง คือผลงานเนาะของไผไผก็ฮักก็หวงครับ บางเทื่อก็บ่อยากปล่อยผ่าน เพราะหยัง เจ้าจ้องแต่จะก๊อปเนาะ ลงมือเฮ็ดเองมันสิจีจังจีจีรังยั่งยืนกว่า อืมให้หูดเป็นตัวบ่ได้เด้อพี่น้องแบบนี้ เอาเอากัน กินแต่เนื้อเด้อ ถ้ากินกระดูกมันเด้ เอานี่เนื้อมันเอากิน ว้า <laughs> มีหมู่กินข้าวคู่มื้อคู่มื้อพี่น้อง ม้างหัวแล้วบัดนี้ อืม พี่เนื้อหลายๆพี่ <coughs> อืม โอ้ย เผ็ดอยู่ตัวนี้ โอ้ แซ่บคักอยู่ตัวพี่น้องอาหารบ้านเฮาก็ได้ นี่แหละ ความแซ่บของอาหารอีสานบ้านเฮา และก็ต้องกินอยู่กับบรรยากาศ ถ้าเป็นหนองสาถ้าเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาโอ้ยแฮ่งคัก แต่ว่ากินในบ้านมันก็บ่ปานใดเนาะครับเพราะว่า คือถ้ากินกับบรรยากาศเนี่ยโอ้ยมันมันเข้ากันโลด อืมอืม อืม สดตาลิบตาล่อเลย โอ้ย แซ่บพี่น้อง คักอีหลี อ่ะ เรียบร้อยครับ <coughs> กิน ต้มปลาค้อสะเดาดิน แกล้มกับตำหุ่ง แซ่บๆนัวๆบรรยากาศร่มเย็นครับมื้อนี้อ่าลมเริ่มกลับมาอีกแล้วนะครับหลังจากฮ้อนไปสามมื้อสี่มื้อ นะครับก็รักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ กลับไปกลับมาอยู่นะครับเดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวลม อ่ากลับไปกลับมานะครับแล้วก็เรื่องของโรคภัย โรคภัยไข้เจ็บนะครับโควิดก็ยังอยู่นะครับกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆ นะครับกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆแล้วก็ หายาต้านได้ยังกับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆโอ้บ่าวท้าวว่า ไปเรื่อยๆอีหลีนะครับเอาก็ขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องที่ติดตามรับชมที่ไลค์ที่แชร์นะครับที่แจ้งข่าวแจ้งข่าวนะครับว่า ไปพ้อหม่องหันหม่องนี้นะครับของปลอมของแท้ของหยังนะครับเออก็ ขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆนะครับที่เพิ่นอ่าแจ้งมานะครับก็ บ่มีหยังมาตอบแทนพี่น้องนะครับนอกจากเอาแนวอยู่แนวกินมาให้พี่น้องเบิ่งมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอาจสิซ้ำไปวนมานะครับแต่เปลี่ยนวิธีการน้อยนึงใส่วัตถุดิบเก่าเนาะคนเฮา เกิดเป็นมื้อต้องกินข้าว นะครับ เนาะ เกิดเป็นมื้อกินข้าวก็คือแนวเก่านั่นล่ะ นะครับกินข้าวบางเทื่อก็อ่าข้าวหุงแหน่บางเทื่อก็ข้าวเหนียวแหน่นะครับบางเทื่อกินกับตำบักหุ่งแหน่ ปิ้งไก่แหน่มันก็ วนไปวนมาอยู่นั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะเอาก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมบ่าวท้าวคลิปนี้ฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับมักกะไลถือใจกระแสบ่าวท้าวนี่นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ